Nói xem đoạn tháng. Kimi à, nô Tôm là lương, đầy ăn hạc màn nà nà. Khánh hầu đầy lãi lãi. Tôm để mô, nàm lượng. Nghe kín là mì ngang nhau nhau. Tôm tây hạc màn bò? Bãi mân có tôm lãi bò? tôm. Này. Hạ. Ừ, tôm hạng ừ. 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 màn con kén. Thoát mươi. Thoát เปลือกเปลือข้างนอกมาเนี้ยด้วยโอ้โหปอกาได้ปอกอาได้หลายได้ปอกเอาปอกอยู่คนหนึ่งนะพุ่มเหมนนออย่างเดตาดกันไหมเจ้าว่าเห็นบุญนี่ขนาดนี้มาคุกไว้เลยนอบุญหน่อยแต่ว่ามันยังน้อยโคตรผมว่าเอาเขาเอาตัวใหญ่นี่ฉะนั้นผู้มีปัญญาบต้องซ้อนหลายมันแหลมเอง ดูที่โรงหอดที่เอาได้เนาะพันเอาฟันได้นี่นอนนี่มันง่ายนี่นอกจาวนี่ง่ายนี่แบบนี้แต่ใดหอยู่พอดีหาหาหนี่ง่ายนอกกันนอนง่ายเจ๊งแล้วพัดอันเฝ้าเมื่อได้เพราะว่าเข้าเบิดเด้โอจะจะได้มาค้าลงเนาะมาตัน มามันเข้าเบิดนะอาจารย์ชั่วสีได้มาไปนอนอยู่ค่าจ้องนันโดนชั่วสีได้มาเข้าเบิดก่อนแหละมานอนนี่ได้คืนนึงเลยต้องได้ลับทันบุกลับกับพวกที่กินเขาจำเป็นเลยอาจารย์หนูดอนพนพาเล่งแต่นี้หอดบ้านเสียงเลยนามือเดียวนะวอกนี้เจ็ดโมงเช้าไปหอดเสียงเลยนาห้าโมงแลงใบลักษณะไปใบเก่นะ จะได้มองนี่มันทางหยาบปะคือว่าหยุทธ์โอ şey> oh, ้ปลาหงส์ความทุลักความทุลักหดเราถ่ายไป40ก้ามาเบิกข้างไหมอือโอ้ว่อาจารย์ขึ้นมาลำบากเนาะมอดูมองโอ้โอ้พรเทล่าเฮ้อ ทางไหนสาธิตไม่เลยหอสองสามสี่ห้าหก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 ใเต็มกดสองคนสามคนหุม้มขึุนมาบน,นาุนกำนอตามเหรอวยแว โอคนตัวหน่อยๆเนี่ด้เป็นของดีของดีเเสียอะไรมองนี่สั้นสั้นโคตรเลยมองนี่มีฝักหวยกินน้อยนะอันนี้หวยมาเก็ตกำลังเสี ไม่ยังไม่ยังมาไฟสิมาอยู่มาอยู่ไหมขาดอยู่ไรยนได้ๆเป็นเกียวๆมีน้ตกลงเทอโมาได้ไห โอ้ยเ็นเทนและน้ำต้มกระิเยตอนนี้อพีเดินทางไปล้านแม่ยำใ้เวลา หนึ่งมืดหนึ่งคืนใช่ตัวไรไม่ยำโอ้นี่บอ้มันมีหอยอุ้งตีนแล้วก็หอยเล็บด่านไม่ยำเนาะเลยคนละกลุ่ม ูว่าอาจารย์อีกกลุ่มนึงอยู่นั่อยู่นี่พอีอกันแต่ว่าแหยกันแยกันเพืออกันตนี้ข้อใหม่ของกูบอมือสุดท้ายจะพ้นไปแวโอ้เปตดอาบดี้วยไหม ไปไปผู้ขอเลยแล้ว่าเพื่นไปถ่ายอยู่มากเหมือนี้บ่สทากทงหอนี่นะบออยูค่ายค่ายเพื่นใหญ่บอสจไปใช้ต่อป่ะนี่จานก็เดินทางออกจากเคดานมมหยำไปต่อไปเดินทางไปสู่ผูเขาพราะว่ามีผู้นำทาง เลยเดินทางรวงไปฮอดเป็นเด้อประมาณเราๆประมาณแปดกิโลไปกลัวๆจะถ่ายยางไป้กันอุ่นเืองสองชั่วโมงนี่น้งกายตอนนี้เ่นนี้ฮะก็มาฮอดผูขอ เลยตอนนี้พวเฮาก็อยู่ที่ทุ่งสางนั่นอาจารย์มหาเพิ่นก็อาจารย์ใหญ่เพิ่นก็อยู่กลางเดินเนาะอยู่กลางเดินคอาจารย์อีกส่วนนึงก็อยู่ฝั่งพูนใต้ต้นมะขามป้อมทุ่งสงัน บรรยากาศตอนแรงประมาณ3โมงมองกว่านะที่นี่